สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
หมดเกลี้ยง เปิดราคาเสื้อสีรุ้ง ทิม พิธา ใส่ร่วมงานล่าสุด เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายนที่ลานกิจกรรมสยามดิสคัฟเวอรี่พรรคก้าวไกล กก นำโดย นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี พรรคก้าวไกล พร้อมด้วยว่าที่สสพรรคก้าวไกล จำนวน สี่สิบ คน ร่วมเดินพาเหรดในกิจกรรมบางกอกไพรด์ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งขบวนพาเหรดจะเริ่มมอต้นบริเวณลานกิจกรรมหน้าหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพเพื่อเดินไปยังห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ โดยนายพิธาจะขึ้นเวทีเพื่อสื่อสารแนวทางการดำเนินนโยบายของพรรคในประเด็นการสร้างความเสมอภาคทางเพศในประเทศไทยเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที โดยเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที นายพิธาสวมเสื้อสีรุ้ง แสดงถึงความหลากหลายทางเพศเดินทางเข้าร่วมงานบางกอกไพรด์ สองพันยี่สิบสาม ด้วยวินจักรยานยนต์รับจ้าง สำหรับเสื้อสีรุ้งที่นายพิธาสวมร่วมงานนั้นเป็นแบรนด์ พี เอส Paul Smith รุ่น Soul Print Silk จากอังกฤษ มีราคาอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบแปด ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งแปดเจ็ดสองหนึ่ง บาท
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ